เบื้องหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วผลปรากฏว่าคนอ่ะมาเห็นว่าพี่หลังบุ๋มอ่ะเพิ่งมาคือคนในลูกทีมมาแหละ ตัวแม่ทีมอ่ะเขากับเพิ่งมาเฉลยว่าบุ๋มเป็นผู้บริหาร มันก็เลยกลายเป็นว่านึกว่าบุ๋มมาปาดหน้าน้องน้ำตาล ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือการวางแผนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราเอาพรีเซนเตอร์นำทางก่อนนะ ส่วนแผนการตลาดหรือแผนการ training เป็นของบุ๋มนะ เพราะว่าบุ๋มมาเป็นผู้บริหารไม่ได้เกี่ยวแล้วก็ไม่มีทางทำร้ายน้องแน่นอน
อย่างตัวพี่บุ๋มกับน้องเองนี่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหมพี่
ค่ะ ไม่มี คือน้องเขาเป็นผู้หญิงไทยที่แบบสวยหน้าเขาสวยหุ่นเขาสวยมากอ่ะ ดังนั้นเราก็เลยอยากให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์แบบสวยๆไป ส่วนอะไรที่มันต้องมานั่งแบบใช้เทคนิคการขายใช้พลัง มันก็ต้องเป็นของเรา เพราะน้องเขาเรียบร้อย
อันนี้คือพี่บุ๋มเป็นคนเลือกน้องเองใช่ไหมครับ
เลือกน้องเองเพราะว่าเรามานั่งดูไงคะว่าผู้หญิงไทยตัวแทนหญิงไทยที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นน้องอ่ะ เพราะว่าอย่างจริงใจหนึ่งก็อยากได้อีกคนหนึ่งคือมาริยา อยากได้สองคนเลยด้วยซ้ำแต่มาริยาก็ยังติดสัญญาณปัจจุบันอยู่ ก็เลยเป็นน้องน้ำตาลก่อนคนเดียวก่อนค่ะ
พี่บุ๋มจริงๆแล้วมีคนเข้าใจผิดเยอะไหมครับ
เยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าเอ้าทำไมน้องน้ำตาลมาก่อนแล้วพี่บุ๋มมาเสียบที่หลังพี่บุ๋มมาแย่งงานพรีเซนเตอร์เหรอเพราะว่าบุ๋มได้งานพรีเซนเตอร์ก็จะเยอะแต่อยากจะบอกว่าอย่างตัวแป้งชาลิงเนี่ยคือบุ๋มเองเนี่ยมาเป็นผู้บริหารเอง ตัดสินใจได้เองหมดว่าฉันจะทำคลิปอะไรฉันจะแจกของอะไร หรืออะไรพวกนี้โดยที่ไม่มีทางที่จะมานั่งปาดหน้าน้องอ่ะเพราะเราตัวอื่นเราก็เยอะอยู่แล้ว เราก็คิดว่ามันคือการบริหารงานแล้วอยากจะทำโดยใช้ความรู้ด็อกเตอร์ของเราเต็มที่มากกว่า แต่กลับกลายว่าพอบุ๋มโผล่อะไรมาก็กลายเป็นดราม่าง่ายมากเลยอย่างเงี้ย
มีคอมเมนต์ไหนที่แรงๆบ้างไหมพี่บุ๋ม
มีไหมยังไม่ค่อยมีค่ะดีที่ออกมาเคลียร์เร็วโชคดีที่โลกโซเชียลมาเร็ว แล้วก็พอโลกโซเชียลมาเร็วเนี่ยบุ๋มก็สามารถอธิบายได้ว่า บุ๋มไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้นแน่นอน แล้วก็จริงๆบุ๋มอยู่ในตำแหน่งไหน
แล้ววันที่แบบเราต้องออกมาไลฟ์สดนี่คือมันโมโหอะไรถึงจุดอะไรยังไงพี่
ไม่หรอกแบบน้องขอโทษจริงๆน้องแฟนนางงามบางคนอ่ะ คือบางทีรักจนแบบ พูดแรงไปนิดนึงอ่ะว่าอะไรยายป้านี่อีกแล้วเหรอปาดหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยฉันจ้างน้องเขาฉันไม่ได้มาปาดหน้าน้องฉันไม่มีทางมานั่งทำร้ายน้องนางงามหรอกอย่างเงี้ย
พอเกิดเรื่องนี้คุยกับน้องไหมครับเป็นไงมั่ง
ไม่คุยค่ะ เราต้องรีบโทรคุย เพราะว่าเราอยากทำงานอย่างสบายใจ แล้วก็บุ๋มไม่ชอบประเด็นดราม่าเพราะว่านี่คือธุรกิจที่เราลงทุนพอเราลงทุนอะไรเราก็ไม่ชอบให้มันมีข่าวลบข่าวเสียถูกไหมคะดังนั้นก็เลยทุกอย่างพยายามจะรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุด ซึ่งดีใจที่น้องเขาเข้าใจ
ทำไมทีแรกเราไม่เลือกที่จะแบบเหมือนเปิดตัวด้วยเลยว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะกลัวเขามองแค่เหมือนเป็นดาราที่มาถือหุ้นแล้วก็มาเรียกตัวเองว่าบอส ไม่ใช่ บุ๋มไม่ต้องการให้คนมองภาพเราเป็นแค่ดารา แล้วก็มาสวมหุ้นลอย แล้วก็เรียกตัวเองว่าบอสอย่างนั้นบอสอย่างนี้ แต่นี่คืองานที่เราลงทุนเองจริง ๆ คิดงานเองจริง ๆ เราก็เลยจะลองดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมัน work แค่ไหน เพียงแต่ว่า อย่างว่าค่ะพอเราเป็นตัวแม่เนาะทีมขายก็แบบของคุณแม่ค่ะ
มันกระทบกับตัวผลิตภัณฑ์
ไม่กระทบแล้วค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าโชคดีที่ออกมาเคลียร์เร็วพออ ออกมาเคลียร์เร็วทุกอย่างเนี่ยดราม่าต่างๆมันก็เลยหยุดเร็วแต่เพียงแต่ว่าทำไมว่าชีวิตบุ๋มเจอดราม่าง่ายมากอ่ะมันแค่แบบสะอึกบ้างแค่นั้นเอง
แล้วนี่ก็คือเดินหน้าต่อจะมีตัวใหม่
เดินหน้าต่อค่ะแล้วก็เดี๋ยววันที่8เนี่ยจะมีเปิดตัวใหญ่ อีกครั้งหนึ่งที่อยุธยา ใช่เปิดตัวอีกครั้งหนึ่งเลยคือจะให้เห็นว่าน้องน้ำตาลทำหน้าที่อะไรบุ๋มทำหน้าที่อะไรดูเนี่ยต้องมานั่งจัดงานซ้อนว่าดราม่าเนี่ย ต้องมานั่งจัดงานซ้อนว่าดราม่าคิดดูแล้วกันมันก็เอาล่ะแต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ไม่ปิดใช่ไหมพี่บุ๋ม ไม่ปิด
ไว้ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปค่อยว่ากันแต่ตัวเนี้ยแป้งก็ยังเป็นชาลิงเหมือนเดิมค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะพี่บุ๋ม
ซ้อนนะ
เออเร็วไม่ได้เลย